สวัสดีค่ะทางบ้านทุกท่านนะคะนวันหายไปเลยนะ วันนี้จะพามาดูต้นไทรใบสักนะคะ ที่บ้านต่างจังหวัดเนอะวันนี้จะไม่มีสวนผักบนระเบียงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าหยุดพักตรงนั้นไปนานเลย ช่วงโควิด แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างเนอะมาพักตัวที่ต่างจังหวัดแทนก็เลยนี่ค่ะ มีต้นไทรใบสักมาแชร์นะ ตัวต้นนี้นวันได้มาราคาที่ 1,500 บาทนะคะ สูงประมาณเมตรครึ่งได้ เนาะไม่ถึงเมตรครึ่งหรอกค่ะ แต่ณวันนี้คือนี่นวันจำไม่ได้แล้วอายุเท่าไหร่ก็หลักปีแล้วเนอะนี่เขาก็สูงขึ้นไป ที่นวันจะบอกว่า จะให้ดูก็คือในเรื่องของการแตกใบนะ ในกรณีเพื่อนๆ ถ้าเกิดได้มาต้นเดียวนะคะ แนะนำเลยว่าถ้าใครอยากจะให้ต้นไทรใบสักของเรานั้น แตกออกเป็นหลายก้านนะคะ นี่เลยตัดยอดเลยค่ะ นี่นวันจะให้ดูนะ ก่อนหน้านี้นวันไม่ได้ตัดยอดเลยนะ มีมาสามกิ่งยังไงก็อย่างนั้น เห็นไหมคะพอตัดยอด อายุน่าจะประมาณนวันไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดพลาดนะ อาจจะสักประมาณ1เดือนนะคะ เห็นจะได้เนาะเห็นไหมคะเขาแตกเป็นสองก้านเลย เพราะปกติแล้วถ้าเราไม่ตัดเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นก้านตรงสูงๆขึ้นไปแบบนั้นเนาะนี่ค่ะ ที่นวันให้ดูเนาะแต่ณวันนี้ที่เห็นสองก้านนี้คือนวันตัดหมดแล้วเนาะแต่ว่ายอดสูงจะไม่ให้ดูนะคะ เพราะมันสูงมองไม่เห็นนะจะให้ดูยอดนี้ นี่ที่นวันตัดเนาะ เห็นไหมคะนี่คือยอดที่ตัดเอาไว้เขาแตกแล้วนะเห็น นี่ค่ะ นี่อันนี้ที่ตัดเอาไว้เนาะส่วนตัวนี้ก็คือเป็นก้านใหม่ ที่เขาแตกขึ้นมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมเป็นใบอ่อนๆเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ต้นไทรใบสักที่มีกิ่งก้านเพิ่มขึ้นไปนะโดยที่ไม่สูงชะลูดนะคะ ต้นไม้นี้เหมาะที่จะตกแต่งบ้านนะคะ กรณีที่มีแดดส่องเข้ามา ถึงไม่ต้องถึงขนาดแดดแรงนะคะ ใครที่อยากจะตกแต่งบ้านเอาไว้ในบ้านได้นะคะ เป็นพืชที่ให้ออกซิเจน สูงเนาะ แล้วก็ถ้าใครจะตั้งที่มุมบ้านแนะนำมันจะต้องมีแสงแดดส่องถึงเนาะเพราะถ้าไม่มีแสงแดดใบเขาก็จะค่อยๆเหลืองแล้วก็ร่วงลงมาเรื่อยๆ เดิมทีนวันจะตั้งไว้ในบ้านแต่นะวันนี้คือเปลี่ยนละ เพราะว่า เอามาไว้ข้างนอกดีกว่า เนื่องจากเขาไม่ได้แสงนะคะ ใบเขาจะค่อยเหลืองเนี่ย พออยู่นานๆเข้าเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนวันคิดว่าตัวนี้จากณวันที่ ซื้อมาเนี่ยอายุน่าจะประมาณสัก ร่วม3ปีได้แล้วเนาะเขาจะโตขึ้นช้าๆเรื่อยๆ ถ้านวันบอกจำนวนปีผิดพลาดก็ขออภัยนะคะ ทีก็อาจจะลืม ทีนี้จะมาให้ดู อันนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่นวันได้มา หนึ่งต้นเล็กๆ ตัวนี้ตอนที่ซื้อมาจะราคาอยู่ที่ประมาณสัก300บาทเนาะนี่นวันไม่ค่อยอยู่นะคะ ก็เลยที่นี่ต้นไม้จะไม่ค่อยสมบูรณ์นิดนึงอาจจะเห็นก้องๆแก๊งๆไปเพราะว่าเนื่องจากไม่ค่อยได้รดน้ำต้นไม้เนาะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะโดนน้ำสักครั้งหนึ่งนี่ต้นนี้เดิมทีจะสูงชะลูดเลยนวันจะให้ดูเห็นไหมคะ นี่นวันตัดกิ่งออกไปนะ นี่คือ ยอดที่นวันตัดเอาไว้นี่ตรงนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาแตกออกมาเป็นสองก้านคืออันนี้นะ นี่ให้ดูชัดๆเลย เห็นไหมคะนี่ เนาะเห็นไหมล่ะแล้วอีกหน่อยเขาก็จะเป็นขึ้นแบบเป็นพุ่มๆให้เราเนาะถ้ากรณีที่ยาวไปอีกสักประมาณแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะถ้ายาวขึ้นไปอีกสัก1 เมตรเนี่ย ทางบ้านจะลองตัดยอดดูก็ได้นะคะ ตัดยอดยาวขนาดไหนก็นวันตัดอยู่ที่ประมาณคู่หนึ่งเนาะ อย่างเช่นถ้ายอดเขามีประมาณนี้เนี่ยนวันจะตัดออกไปที่2ใบหรือไม่ก็3ใบเนาะตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะมียอดให้เราเนาะ นี่ใครสนใจก็ลองใช้วิธีนี้ดูเนาะตัดยอดเท่านั้นแตกกิ่งก้านเลยค่ะ